ขอเชิญชวนสมาชิกสภาวิศวกรทุกท่าน มา Update ข้อมูลส่วนตัวของเราให้เป็นปัจจุบันกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ อีเมล หรือที่อยู่จัดส่งเอกสาร ทุกข้อมูลสำคัญเหล่านี้ช่วยให้เราไม่พลาดข่าวสารดีๆ และเพิ่มความสะดวกในการใช้บริการของสภาวิศวกรค่ะ ที่สำคัญนะคะ การ Update ข้อมูลครั้งนี้ยังเป็นการช่วยเตรียมความพร้อมในการประชุมใหญ่สามัญสภาวิศวกรประจำปี 2568 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ด้วยค่ะ วิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ของสภาวิศวกร www.coe.or.th 2. เลื่อนลงมาที่บริการจากสภาวิศวกร หรือกดขีด 3 ขีดด้านบนแล้วเลือกบริการ แล้วเลือกเปลี่ยนแปลงข้อมูลสมาชิก 3. เข้าสู่ระบบด้วยเลขที่บัตรประชาชน และเลขที่สมาชิก หรือเลขที่ใบอนุญาต กดเข้าสู่ระบบ 4. ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์เพื่อรับ OTP หากมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ หรือเบอร์โทรศัพท์ไม่ถูกต้อง ต้องทำการยื่นเรื่องผ่านระบบเพื่อขอเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ โดยคลิกตรงนี้นะคะ และทำตามคำแนะนำในระบบได้เลยค่ะ 5. กรณีตรวจสอบแล้วเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องนะคะ ก็กดรับ OTP ได้เลยค่ะ กรอกหมายเลข OTP เพื่อเข้าสู่ระบบที่แถบเมนูข้อมูลส่วนบุคคล 10. จากนั้นท่านก็สามารถตรวจสอบหรือแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้ทันทีค่ะ การ Update ข้อมูลนี้นะคะ ปลอดภัยและสอดคล้องกับพรบข้อมูลส่วนบุคคล PDPA ค่ะ ระบบจะให้เรายืนยันตัวตนกับกรมการปกครองทุกครั้งที่มีการแก้ไขข้อมูลนะคะ เพื่อให้ข้อมูลของทุกท่านปลอดภัยที่สุด อย่ารอช้านะคะ มาตรวจสอบและ Update ข้อมูลกันตั้งแต่วันนี้ เพื่อความสะดวกและเตรียมพร้อมรับสิทธิพิเศษจากสภาวิศวกรค่ะ